สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบพ้อบ่าวตั้มพากินพาแซ่บครับผม มื้อนี้ อู้ ครับ อ่อมหมูผม ถาดใหญ่ๆ ครับผม มาครับพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนเก่าผม นี่ อ่อมใส่ผักชีลาวครับผม ผักหลายอย่างครับผม มะเขือ กะหล่ำ กาดดอกก็มีครับผม มาครับผม แซ่บๆ เหมือนเก่าผม เบียบ ลูกโดด โอ้ ฮ้อนๆ เลยครับผม ใส่ผักกาดดอกนำครับผม หอม ผักที่ใส่ครับผม ผักชีครับผม ใส่พริกไปนำครับผม หอมตะไคร้ใบมะกรูดครับผม ตำโขลกใส่พริกแห้งครับผม เอาไปรวนกับหมูนะครับผม รวนกับหมูสุกแล้วค่อยหยอดน้ำครับผม แซ่บครับ เพิ่มความเผ็ดกับพริกลูกโดดครับผม ถืกหม่องกระดูกอ่อนจั่งแซ่บผม ยำกึดๆ เลยครับผม เอาหม่องติดมันจักหน่อยหนึ่งครับผม พี่ครับ พริกเม็ดของแท้ครับผม ข้าวก็ติดมือครับ ถืกพริกเข้าไปเหงื่อออกแล้วครับผม อ่อมต้องใส่ผักหลายๆ อย่างผม ไว้แซ่บครับผม ใส่ผสมผสานไปครับ แต่ละคนมักละวะครับผม บางคนก็สิใส่แต่ต้นหอมกับผักชีลาวจั่งซี้ก็ได้ครับผม สิใส่แต่ถั่วฝักยาว เขือเปราะก็ได้ครับ แล้วแต่มักครับผม ครับผมมักผักหลายๆ ครับผม ค่อยแซ่บครับผม ตั้งอากาศร้อนครับผม มาเจออ่อมฮ้อนๆ โอ้ เหงื่อฟดออกเลยครับ มาเจอพริกลูกโดดดีครับผม ถาดใหญ่ๆ จุกเลยครับผม สะใจครับผม มื้อนี้อ่อมหมูครับผม กับพริกลูกโดดครับผม คือเก่าครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม ไปแล้วครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ